เอาสไตล์นี้นี่ สไตล์แบบเพิงหมาแหงนนะครับทำเป็นที่จอดรถได้เลย ง่าย เสาหกต้นครับ กว้างดีนะจอดรถได้สบายเลยจอดได้กว้างได้สองคันเลย เปิดประตูรถก็ง่ายกว้างดีเสาหกต้น เขาทำได้สวยอยู่ครับ แต่ไม้เก่านี่แต่ทำได้ดูดีมากเลยเสาปูนหกต้น สูงอยู่เหมือนกันเสา สูงประมาณ สามเมตรได้อยู่นะครับ สูงสามเมตรเอง ถ้าจะทำก็ได้ เจาะเสา น็อตหมุน โอ้เสา ปากหรือว่าเสาแบบไหนเนาะไม่รู้กัน คอเสาไปดิ เสาหน้าประมาณหน้าสี่หน้าสี่หน้าห้า กว้างประมาณ โอ้กว้างอยู่ครับกว้างหกเมตรเลย ประมาณห้าเมตรป่ะ สังกะสีเก่า ทำเป็นเพิงหมาแหงนที่พักก็ได้ทำเป็น ที่จอดรถทำเป็นร้านขายส้มตำก็ได้ขายอาหารตามสั่งก็ได้นะ ก็โอเคดี ดูแบบไม้เก่าๆอยู่ โอ้ดูไปเป็นแบบครับ เอาไปให้ช่างเขาทำให้ครับทำเป็นที่เก็บฟางก็ได้ครับคอกวัวก็ได้ สวยดี เพิงหมาแหงนแบบ จั่วโอ้ไม่ใช่แบบลงไปนี่ครับนี่นี่ แบบนี้ ใช้น็อตหลายตัวอยู่น็อตคอเสาก็ประมาณ เสาละสองตัว ต้นละสองตัวสองสี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง ใช้น็อตยาวประมาณสิบสองครับ น็อตยาวเลย แล้วก็มีไม้ ไม้แผ่นในไม้ที่ต่อขึ้นอย่างนี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้นี่ตัวนี้จะใช้ประมาณหนึ่งสี่ครับประมาณสามประมาณสี่สี่ตัวไม้นี่ครับ ไม้ที่ต่อขึ้นไปนี่ต่อก็ แต่เสานี่ก็ ไว้อย่างนี้ครับเท่ากันในขนาดเท่ากัน ท่านี้ก็สี่ตัวเหมือนกันนี่ ก็ลงมาแบบนี้ เอาไปตัวสามเหลี่ยมยึดครับนี่ไม้สามเหลี่ยมนี่ประมาณ สี่ตัวเหมือนกันข้างละสี่ตัวก็ใช้ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ ประมาณแปดตัว ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ไม้ไม้ตัวที่ยึดกับเสา ตัวนี้ครับ หนึ่งสอง สามใช้สามตัว แล้วก็ข้างหน้าที่ ติดกับตัวนี้นี่ ประมาณหนึ่ง หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ ไอ้ตัวที่ต่อขึ้นไป ไว้ต่อตีสังกะสีครับตัวอันนี้ ประมาณหนึ่ง สองสาม สี่ สี่ตัวแล้วก็ใช้ตัวยึดตัวนี้อีกข้างละสองข้างหนึ่งสอง ก็เป็นสองตัว อันนี้ก็เรียกว่าไม้ตีคอเสา สองตัว แล้วก็ไอตัว ตีไอแผ่นยึดแผ่นสังกะสีทางยึดไม้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก ประมาณหกตัวหกตัว ประมาณหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว เจ็ดตัวแปดตัวเลยนะก็ใช้แปดตัวตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้ หนึ่งสองสาม แล้วก็แผ่นนี้ สามตัว สามตัวฉะนั้นประมาณแปดตัวครับ สวยดีครับดูดูดีมากเลย โอ้ ง่ายๆครับผมก็ดูไว้ทำครับ